สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ตื่นสายเฮ็ดกับข้าวให้หมู่เท่ ขอเสนอเมนูตำกุ้งค่ะ เอิ้นว่าหยัง กุ้งฝอยบ่ กุ้งฝอยค่ะพี่น้อง พริก กระเทียม หอมแดงไปจี่ แล้วก็ตำใส่กัน ใส่ปลาแดก บักนาว บักกอก ส่ำนี้พี่น้องค่ะ ป๊าด หอมยั่วๆ ตำๆ ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่หอมค่ะ เพื่อความหอมเนาะ เสียงก็สิแปลกๆ แหน่เด้อค่ะ เป็นหวัดพี่น้องเอ้ย นครพนมหนาวหนาว 9 องศาแต่ละมื้อแต่ละเว็น พากันสูดขี้มูกกึกๆ อยู่ค่ะ พี่ๆ FC ก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ บ่ได้เป็นหมอค่ะ แต่เป็นห่วง ฮั่นแน่ เสร็จแล้วก็สิทอดปลาสลิดค่ะพี่น้อง ฝากเบิ่งแหน่เด้อค่ะ สิไปซื้อข้าวเหนียวให้หมู่เท่ก่อน นี่ได้แล้วค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียว 15 บาท
นั่งรอ
ของหวานเหรอ ขอบคุณนะ อยากชอบกินของหวานตอนเช้าพอดี
ข้าวเหนียว
อ๋อ บอก
นี่ละค่ะ ผลของการตื่นสาย ฟ้าวอาบน้ำ ฟ้าวแต่งตัว ฟ้าวเฮ็ดกับข้าวให้สามีค่ะ ผมก็บ่ทันแห้ง แต่ต้องเฮ็ดกับข้าวให้แล้วค่ะพี่น้อง
โอ้ย หิวข้าวเด้ น่ะ นี่ได้ข้าวให้กินยังไงนี่ โอ้ อิหยังนี่
ตำกุ้ง
What is this?
คือขนาด กินข้าวไหม ชิมดู ผมยังไม่แห้งเลยเห็นไหม ทำกับข้าวให้ผัวก่อน
เออ อย่า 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 อย่า
งานผัวหิว งานพอตัวเองตื่นสาย
แซ่บ มันแซ่บใช่ไหม
นี่เด็ดตัวแล้ว
ครับ เอามา โอ้ ท้องร้องจอกๆ เลย
ทำไม่เผ็ด ไม่เผ็ดมาก
เหรอ
ให้เธอรู้ว่าเจ็บท้อง ไม่หวานจ้ะ หาออกจากกระทะเมื่อกี้เนี่ย
ฝันไหนบ่หวาน
บริเคียวเมื่อกี้
ใส่ประกอบเข้ามาครับ ของแท้
พากันกินข้าวแล้วแล้ว หมู่แอมก็ไปเป่าผม เฮ็ดผม เสร็จแล้วก็มาใส่เกิบค่ะพี่น้อง แต่งตัวพร้อมทำงาน
ไปทำงานกันค่ะ เธอ ไม่รวมเหรอ ไปทำงานกันนะ บ๊ายบาย
ซุมื้อหมู่แอมก็สิออกจากบ้าน 8 โมง 10 ใช้เวลาเดินทางประมาณ 5 นาทีค่ะทุกคน ที่ทำงานหมู่แอมนะคะ นี่ก็สิเป็นร้านหมูปิ้งทอดไก่พลทหาร นายสิบนายทหารเขาก็มาซื้อร้านนี้แหละค่ะพี่น้อง ระยะจากบ้านพักมาที่ทำงานก็ประมาณ 1 กิโล หรือว่าไม่ถึง ใกล้ๆ ค่ะพี่น้อง เว้าบ่ทันจบ ฮอดที่ทำงานแล้วค่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบายค่ะ